มาเบิ่งบรรยากาศลงหนองบ้านโนนไทยครับพี่น้องครับ สายห้วยบ้านโนนไทยครับ โอ้ยเบิ่งกระดุง ปุ่นนะครับโอ้ยอุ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 ้ย <laughs> ดังพอวอแวะ กระดุงเต็ม สองฝั่ง ปุ่นนะครับทั้งเทิงปุ่นก็ได้ หืม ว้า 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 อืมปลาหยังปลาหยัง โอ้ปลาเสื่อม โอ้โห ว้า
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาปลา
กุ๊ก โอ้ย บ่ปานไหนบาดนี่แต่ว่าก็ได้อยู่
มันบ่ทันได้มาหลาย
เต้นเต้นเต้นคือบ่เข้าซั่นนะ โอ้ยมันอยู่ โอ้ หืม หืม โอ้ยเข้าจากภาค อืม โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหย บาทละโลครับบาทละโล เอาเอายกยกแล้วจังเอาดอกปากกระแง่งนั่นน่ะ
เขาบอกว่า
โอ้ยพี่ครับพี่
นี่บ่หาม ว่าบ้านโนนไทยเนี่ย คนที่มาหลาย
ประกาศแห้งหลายบ่คนมาหลายบ่
คนที่มาหลายเป็นอ่ะโอ้ยเราเสียดายเป็นอ่ะเขาไปเนาะขอตัวโอ้ย มันหลายโพดมันบ่ได้ปลาได้เลย ทำนี่ผู้ดีงาม
โอ้ย เล็กพี่ลำพี่น้องเอ้ยบ้านโนนไทยเด้อบ้านโนนไทยน้องเอียงกว่าแม่
ห่วยนั่งแฮง
โอ้ หวยนางแฮ
ห่วยห้างแฮง
โอ้
ห่วยลังแฮง
โอ้ครับครับ
โนนใต้ เขาลงไปหมดแล้วสุนันน่ะตอนกลาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กระแยงก็มีแต่กระแยง
พูดนะครับพี่น้องเอ้ยผลงานบ้านหนองบอโอมาแมน บ้านโนนไทย ผลงานบ้านโนนไทยครับบัตรหกสิบบาทครับ พูดนะ โอ้ยปลากดปลากระแยงปลาเสื่อม
ก็บ่ล้างก่อนเนาะ
อืม ป้าดพี่น้องเอ้ยพูดนะ
เอาจักหน้อยนะโยบเอาจักโตใส่กระตามันเป็นแม่หมานน่ะ
ถือ ยกลองเบิงเต็มกระดุงหนึ่งครับ ยกลองครับพี่น้องยกลองเบิงป่ายกลองเบิงป่า
เป็นบ่เป็นเบิ่งซะก่อนนะครับ ครับประกาศ
ยกลองเบิงป่าครับ โอ้พูดนะไป
นางพักพิธีกร ผู้ทรงประจำงานน้องป่านะครับวันละ